เรื่องลับวิญญาณหลอน ตอน หลอนที่ห้อง VIP
เรื่องที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ และถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ เมื่อปลายปีที่แล้ว ผมได้มีโอกาสไปทำงานเป็นผู้ช่วยพ่อครัวที่ร้านอาหารใหญ่แห่งหนึ่งในพัทยา ก็ไปสมัครงานแล้วก็หาบ้านเช่าเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นการย้ายงานที่ดีมากๆสำหรับผม ทั้งค่าจ้างเพื่อนร่วมงาน ลักษณะที่ร้านก็จะเป็นตึกประมาณ5ชั้น ชั้น1กับชั้น2นั้นจะเป็นห้องแอร์ทั่วไป ส่วนชั้น3นั้นจะเป็นห้อง VIP ชั้นที่4นั้นเป็นชั้นสำหรับเก็บของ และชั้นที่5ก็จะเป็นห้องพักของคนขับรถของเจ้าของร้าน ในสมัยก่อนตึกนี้ก็จะเดินทะลุกันถึงกันกับโรงแรมอีกแห่งหนึ่ง แต่ตอนนี้มันปิดไปแล้ว การขึ้นลงแต่ละชั้นจะต้องใช้เพียงลิฟต์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าบันไดนั้นจะอยู่ฝั่งโรงแรมที่ปิดไปแล้ว ผมทำงานอยู่ที่นี่ราวๆ2 เดือน เวลาเลิกงานก็มักจะจับกลุ่มกินเหล้ากันกับเพื่อนบ้านที่ว่าเช่าบ้านกันอยู่ของพนักงานด้วยกัน ด้วยความที่ผมนั้นเป็นเด็กใหม่ เวลาอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับร้าน ผมก็จะถามพวกพี่ๆที่นั่งกินเหล้าด้วยกัน ก็ถามนั่นถามนี่ไปเรื่อยเปื่อย จนถึงคำถามหนึ่ง ผมถามว่า พี่ที่ร้านเราน่ะ ผมเคยไปมาแล้วทั่วแล้วนะ แต่ยังไม่เคยไปชั้นที่3เลยอะพี่ สิ้นคำถามของผม ทุกคนก็กินเหล้าเฮฮากันอยู่ ก็เงียบไปเฉยๆ จนมีพี่คนหนึ่งพูดขึ้นว่า เฮ้ย ชั้น3อ่ะมันเป็นห้อง VIP เอาไว้ให้แขกช่วงไฮซีซั่นตอนชั้น1ชั้น2เต็มมาวะหรือบางทีมันก็เอาไว้เป็นกรุ๊ปทัวร์นะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ต้องถึงชั้น3หรอก ชั้น2ก็ยังไม่ค่อยมีแขกเลยว่ะ <laughs> แล้วทุกคนในวงเล่าก็ขำและเปลี่ยนเป็นคุยเรื่องอื่นทันที ผมเองนั้นก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ จนวันต่อมาตอนนั้นประมาณ 1:30 น.เป็นเวลาที่ทุกคนในร้านนั้นเก็บงาน แล้วก็จะมานั่งรวมกันที่กลางร้าน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมแอบกดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น3คนเดียว พอลิฟต์นั้นเปิดที่ชั้น3คือมันมืดมากๆ มีแค่แสงไฟจากในลิฟต์ที่สว่างออกมาพอจะเห็นสวิตช์ไฟ ผมก็เดินไปเปิดไฟทางเดิน แล้วก็เห็นว่าที่ชั้นนี้จะถูกกั้นเป็นห้องๆ มีทั้งหมด5ห้อง ประตูนั้นเป็นกระจกบานเลื่อน แต่ละห้องนั้นก็จะมีสวิตช์ไฟอยู่ภายใน ผมก็เดินไปจะเปิดห้องแรก แต่พอเลื่อนดูปรากฏว่ามันล็อกอยู่ ผมจึงตัดสินใจเดินไปเปิดห้องต่อไปเรื่อยๆดู จนไปถึงห้องสุดท้าย ในแต่ละห้องจะมีโต๊ะจีนขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางห้อง แล้วก็มีเก้าอี้จัดเป็นระเบียบอยู่รอบโต๊ะ สักพักหนึ่งขณะที่ผมยืนดูห้องสุดท้ายอยู่ ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเลื่อนโต๊ะ และทำแก้วนั้นตกแตกจากห้องข้างๆ ตอนนั้นผมเริ่มไม่ดีละ เพราะว่าผมเปิดดูแต่ละห้องมันไม่มีใครอยู่เลยแน่นอน ผมจึงตัดสินใจเดินกลับไปที่ลิฟต์ครับ พอเดินพ้นห้องที่3มาก็ได้ยินเสียงเลื่อนประตูเปิดแล้วก็ปิด ดังมาจากข้างหลัง ไม่แน่ใจนะครับว่ามาจากห้องที่4หรือห้องสุดท้ายกันแน่ แต่ที่แน่ๆผมไม่คิดจะหันหลังกลับไปมอง พยายามรีบไปที่ลิฟต์ให้เร็วที่สุด แล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมลืมล็อกลิฟต์ ให้เปิดค้างไว้ พอดูเวลาตอนนั้นก็เกือบ 2:00 แล้ว ผมกดลิฟต์แต่ปรากฏว่าลิฟต์มันไม่ขึ้นไฟอะไรเลย นั่นหมายความว่า ป้าที่ดูแลตึกแกคงจะกดลิฟต์ลง แล้วปิดลิฟต์ไปแล้ว พอจะกดโทรศัพท์โทรหาพี่ๆแต่ก็ดันไม่ได้ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาอีก ตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ออกเลยครับ กลัวจนน้ำตาเริ่มจะไหลละ คิดว่าคงจะต้องติดอยู่บนนี้ไปจนเช้าแน่ๆ ในระหว่างนั้นเองผมนึกขึ้นได้ว่าที่ร้านน่ะมันมีลิฟต์ที่เอาให้ส่งอาหาร และลิฟต์ช่องเล็กๆที่เวลามันถึงชั้นล่าง ก็จะมีเสียงกลิ่ง แล้วที่สำคัญคือลิฟต์ส่งอาหารนั้นมันไม่เคยปิดการใช้งาน ผมเลยหากระดาษเพื่อที่จะเขียนข้อความส่งไปที่ชั้นล่าง แต่ประเด็นก็คือลิฟต์ส่งอาหารมันอยู่สุดทางเดิน ซึ่งหมายความว่าผมต้องเดินกลับไปที่ห้อง VIP ห้องสุดท้าย คิดดูว่าขนาดหันไปมองผมยังไม่กล้าเลย แต่ก็คิดในใจว่าเอาเถอะวะ แค่ผีหลอก ผมตัดสินใจเดินกลับไปทางเดิม เพื่อที่จะไปยังลิฟต์ส่งอาหาร และเชื่อไหมครับ ในระหว่างที่ผมเดินไปนั้น ผมได้ยินเสียงกึกกักกึกกักจากห้องที่4ตลอด เสียงเหมือนคนเดินกระทืบเท้าจากด้านใน ตอนนี้ผมคือน้ำตาแตกออกมาเลยครับ แต่ ถ้าไม่มาก็คงไม่ต้องมาให้มันมาเจออะไรที่เป็นแบบนี้แน่ๆ พอผมเดินมาถึงลิฟต์ส่งอาหาร ผมเอากระดาษใส่ลงไปแล้วกดชั้นหนึ่ง แล้วผมก็นั่งลงร้องไห้ตรงนั้นเลยครับ ไม่มีแรงเดินต่อกลับไปแล้ว ผมเขียนในกระดาษว่า ช่วยด้วย ผีหลอกอยู่ชั้น3ขึ้นมารับหน่อย ในระหว่างที่รอเสียงเลื่อนประตูก็ดังขึ้นเป็นเสียงจากห้องที่4แน่นอน และที่มาเพิ่มคือเสียงเดินครับ เสียงดังเหมือนกับว่ามีอะไรกำลังเดินเข้ามาหาผม และแล้วเสียงลิฟต์ก็ดังขึ้นครับ พี่ที่ทำงานและป้าที่ดูแลตึก แกมาช่วยพยุงผมขึ้น แล้วพาลงไปชั้นล่างอย่างไว พอถึงชั้นล่าง พี่ที่ทำงานก็ถามว่า
เฮ้ย มึงขึ้นไปทำอะไรข้างบนวะ ขนาดกูอยู่มาตั้งนานอ่ะ กูยังไม่กล้าขึ้นไปเลย
คือพนักงานประมาณ10คนนั้นยืนล้อมผมอยู่พยายามถามนั่นแหละนั่นนี่นั่นแต่คือ ผมพูดอะไรไม่ออกเลย แล้วหลังจากนั้น ผมก็ทำงานต่ออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพื่อเอาเงินเดือน แล้วผมก็ลาออกกลับบ้านครับ ถึงจะไม่ได้เห็นอะไร แต่ว่า สิ่งที่ผมเจอมันน่ากลัวมากๆครับ ขอได้รับความขอบคุณนะครับที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ